ต่อเนื่องเฮา
ครับผม
ครับ
เมื่อกี้ห้าแสนแล้วเนาะ
อืม
ครับ
ครับผม
ประมูลห้าแสนบาทมาล่างอย่างเดียวเลขซองประมูลหกหมื่นเนาะ
ครับ
ครับ
ว้างวดที่แล้ว เอฟ ซี ผู้ใดติดตามได้ชมคลิปนี้ก็รวยกันไปเนาะ
ครับผม
เพิ่นให้มาเจ็ดกับแปดเจาะเม็ดเดียวเลยแปดห้าห้าแปดเลย
ครับ
ครับ
งวดนี้เหมือนกันห้ามพลาดสองกับสี่มาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพิ่นเพิ่นให้มาได้บ่แม่นว่าอาจารย์ว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับผม
แต่ว่าคะแนนอาจารย์ว่าก็บ่เคยพลาดจักเที่ยดอกเพิ่นให้มาบ่เคยพลาดจักเที่ย
ครับ ครับ
ซ่องประมูลแต่ว่ามาหนึ่งตัวเฮามาจับใส่เอามีเลขดีเลขเด่นมาจับใส่เอาแต่งวดที่แล้วผู้ใหญ่ใจดีเนาะเจาะมาให้แปดหาเม็ดเดียวเลย
โป้งเลย
อืมงวดนี้เพิ่นก็เจาะมาให้สี่หกเม็ดเดียวแขนๆพี่น้องพิจารณาเอาเด้อเลขประมูลเลขล่างซองประมูลหกหมื่นซอง
ครับ
ครับ
ประมูลเพิ่น
ล่างอย่างเดียวนะปูนี่ซองประมูลนี่
ล่างอย่างเดียวอันนี้มาหนึ่งตัวสายวิ่งสายออกกำลังกายเนาะไม่ควรพลาดวิ่งลูด
สองกับสี่
วิ่งตารางอย่างเดียวอืม
ล่าง วิ่งล่างเลย
อันนี้เป็นแนวทางกำลังวันกำลังวันนี่ที่เอามาให้เบิ่งนี่คือเป็นแนวทางได้ตลอดชีพงวดที่แล้วนี่ก็หนึ่งเก้าห้าแปดก็อยู่ในกำลังวันเนาะออกวันเสาร์
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ชุดโต๊ดก็อยู่ในนี่วันจันทร์สลากกินแบ่งรัฐบาลออกตรงกับวันที่สองขึ้นสองค่ำเดือนหกปีขานตรงกับวันจันทร์
ครับ
ใครอยากได้โบนัสหกล้านสิบสองล้านก็เข้ามาเบิ่งอยู่ในนี้เด้อ
อ๋อผม
ดับอัตโนมัติเลขที่ไม่มาวันจันทร์
ครับ
มีหนึ่งมีห้ามีแปดไปเรียบร้อยอัตโนมัติ
อืม
อ่าใครชื่นชอบในเลขจำนวนนั้นก็ลดต้นทุนลงเนาะ
ครับ
ครับผม
เป็นแค่แนวทางกองสลากไม่มีเลขดับแต่เรานำมาเพื่อลดต้นทุนเฉยๆ
อ๋อครับผม
ครับผม
ตามมาเบิ่งนี่สองกับสี่ก็อยู่ในนี่ก็มีได้อล่ะนี่สองนี่สี่เห็นบ่มีอยู่ได้อล่ะนี่
ครับ อ๋อ
มาตรงกันพอดี
สี่ สี่หกเนี่ยเจาะเพิ่นเม็ดเดียวสี่หกอยู่ในกำลังวันนี่เลยเนี่ยสี่หกเนี่ยอ่าเลขประมูลเพิ่นก็ตรงกับเลขกำลังวันแคปเอาไว้ใส่ได้ตลอดชีพเด้อพี่น้องไผบ่มีเลขบ่ต้องไปฝันไผฝันบ่แม่นฝันแม่นหรือว่าบ่ต้องไปฝันนี่คือใจมาจับเอาอยู่นี่วันจันทร์นี่จับเอาอยู่ในนี่เอาไปชุดหนึ่งสองชุดอาจจะเป็นเลขรางวัล
ครับตรงกับ
อันนี้คือเรื่องจริงแม่นบ่ปู่บ่แม่นความฝันแม่นบ่
เรื่องจริงเรื่องจริงอืมเอ้าออกได้ล่ะหกหนึ่งแปดก็งวดก้อนก็สามตัวล่างหนึ่งศูนย์งวดที่แล้วเนี่ยเก้าหนึ่งเก้านี่ก็เก้าหนึ่งนี่กับห้าแปดนี่ดิก็อยู่ในกำลังวันเสาร์
เรื่องจริงเลยนี่
ครับผม
เนาะอยู่ใน
โอ้
แม่น
กำลัง
ศูนย์เจ็ด
ครับ
วัน
สี่ก็อยู่ตัวนี้ปู
ศูนย์เจ็ดสี่มีบ่นี่เด้ว้าลืม
นี่ ศูนย์เจ็ดสี่
อยู่ตำแหน่งดีพร้อมตัวนี้
เบิ่ง ศูนย์เจ็ดสี่อยู่ตำแหน่งหลักสิบด้วย
ครับ
ครับผม
ตำแหน่งหลักสิบนี่สองแถวนี่เด้อสองแถวนี้อยู่ตำแหน่งหลักสิบ
ครับผม
เน้นตัวเน้นคือหลักสิบแต่ว่าก็สามารถไปสิบหน่วยใดคือกันแต่ว่ามันเป็นเลขเด่นหลักสิบเนาะ
ครับ ครับ
เป็นเลขเด่นหลักสิบคือสองสองแถวนี้อ่ะก็นี่ก็ศูนย์เจ็ดสี่นี่อยู่ในตำแหน่งดีคือเพิ่นว่าอีดีเจ็ดนี่หลักสิบแล้วนี่
อืม
<coughs> เจ็ดหลักสิบ สี่กับหลักสิบเน้นหลักสิบพร้อม
ครับ
แต่ว่าคัน คันไผมักไปหน่วยก็ไปหน่วยอ่าก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นตัวเน้นคือหลักสิบเอาก็เป็นเลขกำลังวันดีๆ
ครับ
ชุดตดของอาจารย์ เที่ยวที่แล้วออก เก้าหนึ่งเก้าพลาดไปเนาะ
ตัวเดี๋ยวนะครับ
ครับผม
อัน
เก้าหนึ่งเก้า
ใบใบล่างนี่เป็นตัวสองชุดสองตัวป่ะครับ
สามตัวบน
อ๋อสามตัวคือกันเนาะ
สามตัวตรง
อ๋อเอาชุดโต๊ดกันสันครับปูไหม
ใบล่างนี่เด้
อ๋อนี่เอาตัวนี้ละปูมาก่อนสันนะ
เจ็ดสี่ ใบล่างสูตรพิสูตรพิชิตเงินล้านอาจารย์ตัวนี้ล่าง
ล่างแขนล่างแขนแขนแขน
ล่างแขนแขนสูตรพิชิตเงินล้านอาจารย์เจาะได้เม็ดเดียวเจ็ดสี่ตัวร่องคือสี่ศูนย์
สูตรพิชิตเงินล้าน ครับ
สูตรพิชิต
สูตรพิชิตเงินล้าน
สูตรพิชิตความรวยคือกันล่ะ
เออสูตร เดี๋ยว
โอ
โอ้โอ้โอ้
มีมีสูตร้ให้เบิ่งอยู่ตัวมีสูตรให้เบิ่ง
เดี๋ยวสูตรพิชิตยังนะปูเดี๋ยวล่างแขนแขนนะครับได้ครับ
มีสูตรตัว
สูตรพิชิตเงินล้าน
ตามสูตร
สูตรพิชิตเงินล้าน
มันก็หลายหลายสูตรแต่ว่ามันก็เด่นอยู่ ชนสามสี่สูตร ก็หลายสูตรอยู่
ที่ปู่เฮ็ดหลายๆสูตรออกมานี่เพื่อเอามาเปรียบเทียบกันแม่นบ่ครับ
เปรียบเทียบตัวเลขซื่อๆเปรียบเทียบเลขเด่น
อืม
ปูสูตรนี้มันมีโอกาสไปบนไหมครับไอ้ล่างแขนแขนนี่ครับ
บัว
ล่างอย่างเดียวนะปูเนาะ
สูตรล่างอย่างเดียว
ล่างแข็งๆเลย
ล่างอย่างเดียว
วิ่งเจ็ดกับสี่โอ้ย
เลขซองหกหมื่นกะ
คือมาตัวเดียวกันกับอันตัวซ่องหาแสน
ล่างอย่างเดียว
ซ่องหกหมื่นงวดเบิ่งหนึงนั่น
แต่เนาะบาทนี่
เนี่ย
ว่า
ว่าล่างก็ล่างโลด
เนี่ยสูตรมันเนี่ย
อ๋อ
ครับแต่ซ่องหกหมื่นแน่นอนดิล่างอย่างเดียวเลยซ่องหกหมื่นนี่
แม่น
อ๋อ
ทุกงวดคือล่างอย่างเดียวมันก็มีขึ้นบน
ครับ
เนี่ย
อ๋อ
นี่คือสูตรสูตรเต็มเนี่ยยกมา
อืม
อันนี้แค่ สูตรที่มั่นใจที่สุด มั่นใจที่สุดในสูตรล่างถึง ถึงเฮ็ดสิบสูตรยี่สิบสูตรก็สร้างขันมาชนอยู่ในสูตรนี้ยกมาได้โลด
ครับ
ครับผม
เพราะสูตรนี้ค่อนข้างจะ สี่ปีแล้ว
ครับผม
เออมาแน่นอน โดยเฉพาะศูนย์กับหนึ่งนี่ ศูนย์กับหนึ่งนี่มาหนึ่งตัว แต่ว่าหนึ่งดับไปแล้ว เดี๋ยวศูนย์มันก็เลยเด่นที่ศูนย์นี่เม็ดเดียวแขนแขนสี่ศูนย์ในสูตรนี้
อืม
ครับผม
เม็ดเดียวแขนแขนคือสูตรนี้สี่ศูนย์
ครับ
สูตรนี้สี่หกยกไปเพิ่นเหล็กประมูลแล้ว
ครับ
เจ็ดสี่ก็เหลือตัวเดียวตัวแขนแขน
อ๋อ
เออ
ครับผม
<laughs> นี่นี่แนวทางสูตร เนี่ยสูตรเดินดีไม่เคยพลาดคันเขาเฮ็ดทุกสูตรทุกสูตรมาเขาก็ต้องมาร่วมใส่เบิ่งสูตรนี้ข้างล่าง
ครับ
ครับ
คันมีติดอยู่ในสูตรนี้ล่ะผ่านโอเคเอาก็นั่นละ
ครับผม
ก็เป็นปกติคันยกมาหลายตัวคือหลายตัวเนาะ
ครับ
แม่นแม่นครับปู่
แม่นแม่นพระอาจารย์แม่น
มันก็สิมีอยู่แค่หนึ่งสองสามตัวเท่านี้ล่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้คือของอาจารย์นี่คือของเหล็กประมูลเพิ่นผู้ใหญ่
ครับ
ครับ
ใจดีเขาก็พิจารณาเอาแม่นบ่
ครับ
ครับผม
เออพิจารณาเอา บางคนน่ะที่ว่าโอ้ยหลายใบหลายชุดแท้เพิ่นว่าเด้ ก็นี่แล้วก็ยกมาดีก็อยากให้ฮู้เนาะว่ามันมาแต่ไสมาแต่ไสแม่นบ่
ครับครับแม่นครับ
ครับ
ที่มาที่ไปแม่นบ่บ่แม่นว่าอยู่ๆเฮาออกมาโลดก็เออ
ครับ เสี่ยวมาเว้าโลดแม่นบ่ปู่
คันคือจังซี่โอเคอยู่คือเลขประมูลเพิ่นเอามาให้
อ่า ครับผม ครับ
คันจังซี่ล่ะอาจารย์เอามาจากไหนเนี่ยมาใกล้เคียงมาติดกับเขาก็นี่เด้
ครับผม
นี่นี่คือต้นทางมันแม่นบ่ปู่
อ่า นี่คือต้นทางมัน <laughs> เดี๋ยว
ครับ <chuckles>
เออเดี๋ยวสิหาว่าโอ้ย
ที่มาที่ไปเขาก็เขียนให้เบิ่งแล้วเนาะปูเนาะ
เออ
ครับ
ว่าได้หวงเนี่ยสูตรเอาไปใส่เองได้แต่ว่าอาจารย์ยกมานี่เอามาจากไหนได้เห็นของเขาอยู่ใกล้ของคนอื่นดังเหมือนว่าเนี่ย
ครับ
ว่าแม่นต้นเศรษฐีไม่ใช่อย่างนั้น
ครับผม
เออก่อนที่เราจะมีเงินสร้างวัดเราจะมามีแนวทางตัวเลขนี่โอ้ยเขาก็คุกคีกับตัวเลขเนาะ
ครับผม
ครับผมแม่น
คุกคีกับตัวเลขจนนี่จนเอาสามารถว่าใบนี่นี่ซื้อตามนี่รับรองความจนไม่มีก็แล้วกันนี่ใบเนี่ย
ครับ
ครับ
ครับผม
เอ้า
เลขกำลังวัน
งวดที่แล้วนี่ก็หนึ่งเก้าเห็นบ่
ครับ
ครับผม
แล้วก็ห้าแปดเห็นบ่
ครับ
ครับ
ครับผม
ลองซื้ออยู่ในนี่บางเนี้ยกันบ่เอากระสอบใส่รถ
อื ม
ครับ
อืม
งวดก่อนก็หกหนึ่งแปดข้างล่างก็หนึ่งศูนย์อยู่ในนี่ว่าซั่นน่ะ
แม่นครับแม่น
ครับ
นั่นน่ะ
แม่นแม่นครับ
เราคุกคีกับตัวเลขมามากพอแล้วเพราะฉะนั้นเฮาแค่ยกมาเป็นตัวอย่างเนาะ
ครับ
ครับผม
นี่ถ้าเฮาสิซื้ออีหลีเนี่ยคันเจ้ามีเงินนี่บ่ต้องเอาไกลเลยนี่วันจันทร์นี่เอาแค่นี่บนล่างนี่
อืม ครับผม
นำบ่รวด
ครับ
อ่า
ซับคู่กันอยู่นี่นะครับ
เอออยู่นี่ล่ะคันมักตัวใดพิเศษก็เอาบัดนี้คันมีแนวทางที่เฮาก็รู้ได้บัดเอานี่เจ็ดสี่
ครับ
ครับ
เอานี่สี่ศูนย์เพิ่นว่าเด้แม่น
แม่น
อ๋อ
บ่ล่ะเออ
แม่นครับ แม่นแม่นครับอาจารย์
เอานี่สี่หกเพิ่นว่าเด้เนี่ยเห็นบ่ซั่นล่ะ
เนี่ย ครับผม
เออเฮาก็นำบ่ทำแม่เออนี่คือเอานี่
ครับ
ครับ
วิธีเนาะวิธีดูแนวทาง
ครับ ครับผม
แต่ว่าผู้เขาไม่ไม่ก็ค่อยๆศึกษาเด้อพี่น้องการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะแม่นบ่
ครับผมแมนแมนแมน
ครับอาจารย์ครับ
ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเฮามั่นใจเด้อเฮาจังซื้อสลากใบละร้อยพุ่นเนาะ
ครับ
ครับ
แม่นครับ
เออ
เอามานี่ชุดชุดโต๊ดเบิ่งดูว่านี่ปูใส่ล่ะ ไปใส่แล้วเมื่อกี้ชุดโต๊ด
ชุดโต๊ดอ้าว
อยู่ต้นไต่ปะ
ทางทางใต้ครับนี่ครับ
ชุดโต๊ดของอาจารย์ก็เอา
สาม
เอ้าเสียละบาด
สามตัว
อ่าโอเคชุดโต๊ดของอาจารย์งวดที่แล้วพลาดไปเพราะเลขออกหามเนาะ
ครับผม
ครับผม
เอานี่ชุดโต๊ดบานนี้
อืม
มีชุดโต๊ดแล้วชุดสามตัวตรงในพร้อมเนี้ย
ครับ
อ้าวบาดนี้
เนี่ยสามตัวตรงๆให้เลยนี่เอา
อืม ครบวงจรเลยนะครับเนาะ
เอาเขาเอา
ครบวงจรเห็นว่าสนะพอเราคุกคีกับตัวเลขเนาะ
<chuckles> ครับผม
คุกคีกับตัวเลขเราก็พอจะมีแนวทางมาฝากกันได้
ครับ
ฝาก เอฟ ซี เบิ่งให้จบเด้อครับเบิ่ง่เบิ่งให้ละเอียด
แม น
เดี๋ยวสิว่าเลขปู่คือบ่มีอีก
อืม
อ่า ต้องเบิ่งให้ละเอียดครับ
<laughs>
เบิ่งให้จบเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบครับ
คือเฮา เฮาต้องพิจารณาว่าเฮามักแนวทางแบบใด
ครับ
ชื่นชอบแบบใดบางทีเฮาอาจสิยกมาจั่งซี้เอาหนึ่ง สอง สาม สิบตัวจั่งซี้เฮาบ่มักเฮาอาจสิเลือกเอาขีดสีแดงก็พอแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ครับผม
ถ้าเลือกขีดสีแดงเกิดว่าบ่ออกนำจั่งซี้เฮาก็ต้องทำใจไป
ครับ
ครับ
เออก็เพราะว่าเลขค่อนข้างสิหลายตัวเนาะ
ครับ
แต่ว่าผู้ลงทุนเลขสามตัวนี่สิบตัวนี่บ่หลายดอก
ครับ
ครับผม
บ่หลายชุดโต๊ดด้วย
ศูนย์สามสี่
จุดโต๊ด
ครับ
แล้วผู้ใดไปมีแนวทางเลขหลักสิบหลักหน่วยก็ไปสลับเอาบัดนี้เออ
ครับผม
คน
อืม
คนหัวดี คนปัญญาดีก็ไปเขียนแล้วก็เสี่ยงใส่หมอนไว้ซะก่อนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
กว่าหวยจะออกเราก็สิได้มีแนวทางเด่นของเราในบัดนี้
ครับผม
อืม
ครับ
เราต้องมีความมั่นใจของเราพร้อม คันบ่ชื่นชอบเราก็เปลี่ยนอันใหม่เท่านั้นแหล้ว
ครับ
เพราะว่า
พอดีแล้วนี่จักจักโตปูอ่าเสียงเสียงแต่ละมือเลยคันมักอันใดก็ค่อยซื้อ
อืม แม่นต้องจั่งซั้นเด้ต้องจั่งซั้น แล้วผู้ศึกษาแนวทางเราต้องมีสูตรเราก็ต้องมีอ่าเขาเรียกว่าเลขส่วนตัวเราอีก
ครับ
แต่ว่าคันผู้เพิ่นบ่ศึกษาผู้เพิ่นมักเป็นแนวทางยกไปเป็นแนวทางเลย อันนั้นก็ดีคือกัน เพราะว่าบ่ต้องไปคิดหลายบ่ต้องไปฝัน
ครับ บ่ต้องไปปวดหัวเนาะปู
เออบ่ต้องไปปวดหัว
ให้ปูปวดหัวผู้เดียวพ่อ
ลักลักษณะของคนไทยเรา คนไทยเราแม่นมักบ่มักก็ซื้อคือเก่า
ครับ
ครับ
คือจั่งอาจารย์นี่นะไปหาลอตเตอรี่กะว่าสิไปเอาตัวนี้แล้วว่าซั่นเบิ่งเบิดสองแผงสามแผงบ่มีเอาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า
แม่นครับ แม่น
ลักษณะของคนนิสัยคนไทยเบิ่งที่ตัวเรานี่
แมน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 
ๆครับ <chuckles>
ตัวนี้มันบ่มีตัวนั้นก็บ่มี
อ่า
อ้าวตัวนั้นก็บ่มีตัวนี้ก็บ่มีเอาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า
อืม อ้าว
แม่น ๆ ครับ <chuckles>
เออ ยังบ่อยู่ในความคิดเนาะซ้ำ
เออ
<laughs> มันเป็นจั่งซั้น
บัตรเลขบัตรเลขออกไปออกตัวที่หาคุณที่บัตรนี่
ถูกถูกซ้ำ
แม่นนั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้นส่วนหลายนั่นคือนิสัยคนไทยเราเนาะ
อืม ครับ
ครับ
ผู้ผู้ผู้มักเบิ่งก็เบิ่งผู้ส่วนผู้ซื้อนี่จักมักบ่มักคันเขาว่าตัวใดซื้อโลดก็มีก็มีแบบนั้น
มีครับมีครับ
ครับ
บางคนก็เลือกแล้วเลือกอีกเลือกไปเลือกมามันเอาตัวบ่เอาเพิ่นออกซ้ำจั่งซี้
อ่า
ครับ
มันเป็นจั่งซั้นเดะมันนิสัยแต่ละคนบ่คือกัน
ครับ
อืม
ก็สังเกตจากตัวอาจารย์เองเราไปซื้อลอตเตอรี่ไปหาเลขของอาจารย์นี่ล่ะสมมุติไปหาเลขสี่หกเลขเจ็ดสี่นี่คันบ่มีปุ๊บนี่ก่อนสิไปมันยังไปดึงเอาตัวอื่นอีกเซ้ยอยู่หั่นน่ะ
<laughs>
เออมันเป็นจั่งซั้นนิสัยอะ
ครับ
มันต้อง
<chuckles>
เอาถือว่าซอยรัฐบาลไทยปู
เออ แม่น
อ่า
ครับ
เรา
ถือว่าซอยรัฐบาลไทยไป
ขอให้เรามีความสุขไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเองเนาะมันอาจสิเป็นกำลังโชคลาภให้เราได้
ครับ
ศูนย์
สบายสบาย
ครับ
เอ้าอาจารย์ก็มีแนวทางนี่ล่ะนี่ชุดบนอาจารย์ก็มีเม็ดเดียว
ครับ
ครับ
มีเม็ดเดียวศูนย์สามกับอันเลขเพิ่นก็สิเจ็ดสี่นั่นล่ะแต่ว่าอาจารย์ให้ศูนย์สาม
ครับ
อันบ่เกี่ยวกับซองห้าแสนเพิ่นนอกนั้นก็ชุดโต๊ดอาจารย์ดอกอันนี้ก็คือเด่นให้ห้าชุด
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าชุดโต๊ดนี่เด่นห้าชุด
ครับ
อันนี้สามตัวบนตรงไม่ต้องโต๊ดนี่ในในหนานี่
อ๋อ ครับผม
อันนี้ไม่ต้องโต๊ดอันนี้โต๊ดอันนี้สามตัวโต๊ดบนเด้ออันนี้คือแขนแขนตรงตรงๆโลด
ไม่ต้องจด
ครับ
ครับผม
โอ้ได้เดี๋ยวได้ปู
อืมนั่นน่ะ
นั่นไหมนั่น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 
เห็นบ่เห็นบ่เว้าปุ๊บได้ปั๊บโลดหกศูนย์สามเห็นบ่หกสามศูนย์เห็นบ่
นั่น เออ นั่น
เนี่ย
<chuckles>
บาดคนสิเฮงเหมือนเฮงง่ายๆเด้อบาดนี่เออ
นั่นเฮงแล้วเฮงแล้วเข้าแล้วล่ะแล้วอันที่หกน่ะนะ
เนี่ย เฮงเฮงง่ายๆเด้อบาดนี่
โอ้
ตัวนี้ก็ไม่ได้ปู
นะครับ
เอ
นั่น
เก้าสาม
อ
เออ
ศูนย์เอ้า
แน่
ได้อีหลีตัวล่ะ
ได้ดี
อาเห็นบ่
ก็ได้ของเราอีหลีตัวล่ะเนี่ย
ชอบ
เนี่ยตรงๆนี่นี่ตัวตรงๆนี่นี่
ครับ
โอ้คันเก้าศูนย์สามเนาะได้ลุ้นรางวัลที่
งามอยู่เลข
ครับ
หนึ่งเลย
นี่งาม
ครับ
หกศูนย์สามเก้าศูนย์สามได้ลุ้นรางวัลเลย
ครับผม
เนี่ย
อ้าว
เป็นแนวทางดีๆเด่นๆเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็แล้วแต่สิพิจารณาเอาเด้อพี่น้องใครอยากได้ก็ โบนัสหกล้านก็หยิบยื่นเอา
ครับ
คันเดียวสามสิบล้านใบหนึ่งก็สองสามร้อยพุ่นเว้ย
ครับ
โอ้ย ทุนเฮามันหน่อยเนาะ
ครับ
เออเอาใบละนี่ละหกล้านนี่ละ
ครับ
สุดยอดแล้วอ่ะก็มีแนวทางดีอ่ามาฝากกัน
ครับผม
ชื่นชอบก็ติดตามเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์ปูก็อยู่ในกระดาษนี่ละเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี ครับ
โดยเฉพาะสายหลุดสายวิ่งเพิ่นเนาะบ่ทันผ่านจักเทื่ออยู่ก็พิจารณาเอาสายหลุดเลขประมูล ส่วนมากก็สิเด่นอยู่ที่เลขประมูลสายหลุดสายวิ่งอันนี้สองกับสี่ค่อนข้างสิมาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่ะก็มีแนวทางมาฝากกันนอกนั้นก็คุยกันม่วน
ครับ
ครับผม
<laughs> ชอบเลขใดถือใจก็เอารถพิจารณาเอา
ครับ
รักษาสุขภาพนี่เด้ออาจารย์ก็ยังเสียงเปลี่ยนอยู่ยังบ่ทันเศร้าอยู่นี่
ครับ
เออเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่
ครับ
เอาร่างกายแข็งแรงเด้อขอให้รวย
ครับสาธุปูครับสาธุครับ
ครับผมในคลิปนี้เนาะทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องพิจารณาเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้ออืมคลิปนี้แอดจะไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปมาจังว่ากันไหมเนาะใครชอบก็อย่าลืมเด้อพี่น้องหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้ออืมช่องประจัดขัดก็ผ่านเนาะคลิปนี้แอดจะไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจังว่ากันไหมกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม